ผมจะให้คุณดูตรงนี้ จากที่ผมที่ดินว่างเปล่ามานะคุณตะข้อง ปลูกต้นไม้จากเมล็ดทีละเมล็ดเนี่ย ปัจจุบันนี้คุณดู ระบบนิเวศเริ่มกลับมา นี่คือไข่อะไรคุณทายมาทีจำได้ไหมคลิปหนึ่งว่าผมตกใจว่านึกว่าเป็นไข่งู แต่ผมเจอตัวแล้วคือนกเป็ดน้ำและมีแบบนี้เยอะมากๆ คนถามว่าแม่นกเป็ดน้ำกลับมาฟักไหมกลับมานะครับ เราเห็นเราเห็นกับตาเมื่อกี้เราเห็นเขาบินออกไป เรารีบมาถ่ายให้ดู เราจะไม่ไปยุ่งอะไรกับเขาเลย ระบบนิเวศเริ่มกลับมาแล้วนะครับ จากที่ดินว่างเปล่าไม่มีต้นไม้เลย
อะ
เราเอาต้นไม้เมล็ดพันธุ์เล็ก ๆ ปลูกทีละต้นทีละต้นตอนนี้ บรรยากาศเริ่มกลับมาแล้วแมลงมาเต็มเลย ส่วนที่ไม่มีการกำจัดแมลงใดๆทั้งสิ้นไม่มีการกำจัดอะไรเลย เราปล่อยให้อยู่อย่างระบบนิเวศแบบนี้นกกลับมานกเยอะมากๆ นกเอี้ยงนกอะไรโหสารพัดสารพันเลย มีหนูมีแมลงมีเต่าทองมีทุกอย่าง เต็มไปหมดเลยตอนนี้
มีงูด้วย
มีงูด้วย มีตัวเงินตัวทองด้วยมีว่าเต่าทองที่เราถ่ายแล้วมันเต็มอ่ะ ยอดทุเรียนเป็นยังไง ไปดูไหมไปดูเลยครับ ให้คุณดูนะข้อง ทุเรียนเราเป็นยังไงให้ดูดิใบของเราอะ ที่ไม่มีส่วนนี้ไม่มีการกำจัดแมลง ไม่มีการซื้อยาฆ่าแมลง ไม่มีการซื้อปุ๋ยเนี่ย ใบยอดอ่อนยังอยู่ดี ยังไปได้ แต่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าใบอะไรที่ไม่เหลือรู้ไหม ใบผักบุ้ง ที่มันขึ้นเองอะเราได้รู้ว่าเราอยู่กับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือลมหายใจลมหายใจขาดไปประเดี๋ยววดาอยู่ไม่ได้ เราได้ตื่นตื่นมามีสติอยู่กับลมหายใจทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เราได้เบิกบานเบิกบานกับธรรมชาติแบบนี้ ปลูกต้นไม้นะคนละต้นสองต้นโลกก็จะสดชื่น